แค่นั้นแหละตายซะ เสียใจด้วยนะครับพลิกตัวเองไม่เป็นนะครับ ตายง่ายเกิน อ้าวพี่ตีไม่เข้าวงเหรอพี่ตีเอ้ยพี่จอนโทษ เอาเอาไปไหนอะโหลอ้าวพี่บอล
เรียบร้อย
<laughs> พี่บอลหิวแผลผมเหรอ
หายบอส
พี่บอลเขาหิวแผลผม
หายแล้วอยู่คนเดียวแล้ว
เขาตามมาตั้งนานแล้วโอเคสีชมพูก่อนแล้วกัน
ล็อกเป้าหมาย แอน
ชนกูล่ะชนเลยปะล่ะ
อ้าว อ้าว
ไอ้เล็กทำอะไรอ่ะ
มาดิมาดิมาดิ สวยชมพู่เอาออกไปเออสวย
โดนชนโอ้ยเชี่ย
ไอ้มึงมึงมึงจัดการมาดิไอ้ไอ้แลมตันจัดการนี่
อะไรวะเนี่ย
โดนเลี้ยวยากอะโหล
จัดการนี่ แลมแลมจัดเลยแลมจัดเลยกูกูเข้าวงเองแลมจัดเลยจับเลย
วัน
จัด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 ไปจัดไปกูเข้าวงเอง
วัน วัน
เออเออจัดไว้จัดไว้จัดไว้ลำไป
โอ้โหโอ้โหพี่จอนผมผมแค่อยากให้พี่ผมอยากมา train พี่จอนมากกว่าผมเป็นโค้ชไง
เอ้ยแลมชนออกไปเลย
พี่จอนดันเลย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 
ไอ้แจ็คเข้าไปแจ็คเข้าไปแลมเข้าไปแลมเข้าไป
สวยสวยสวยนั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละทันละทันละ
ไอ้เหี้ยไอ้สวย
เลยไม่ได้เยอะ
พี่จอน ถอยเกินนะถอยไกลเกินอ่ะ
ออกไปไหมอ่ะ